สวัสดีพี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงครับ มาเบิ่งสาวงามครับ น้องกระต่ายครับพี่น้องครับ น้องกระต่ายอายุปีต้นๆ แล้วเด้อครับ นี่ครับ ปีต้นๆ แล้วครับ ตัวนี้ 12,000 เท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับ 12,000 เท่านั้นครับ เอาผู้ใดเงินออกครับพี่น้องครับ เงินหมื่นออกครับ มาเอาเด้อ 12,000 เท่านั้นครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับ โครงสร้างใหญ่ หน้าโหนกๆ บือลึงกะมี นมสี่เต้าอีกต่างหาก นี่ครับ น่าเลี้ยงนี่ครับ 12,000 เท่านั้นครับ ปีต้นๆ แล้วครับ จักหน่อยก็สิขึ้นนะครับ ขึ้นก็สิได้ผสมแล้วครับ นี่ครับ แข้งขาดีเบิดครับ แข้งขาดี กีบเล็บข้อเท้าดี นี่ครับ ลำตัวลำคิงครับ น้องกระต่ายครับ 12,000 เท่านั้นครับ ส่งฟรี 200 โลครับ นี่คือราคาขายครับ ขายเลยครับ ราคานี่ 12,000 ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อันนี้น้องกระแตติดจองครับ น้องกระแตครับ รอส่งครับ ยังแต่น้องกระต่ายครับ พุ้นนะ ตัวใหญ่ครับ น้องกระต่ายตัวใหญ่ 12,000 ครับ 12,000 เท่านั้น สำหรับผู้ทุนหน่อยครับ พอซื้อเอาไปเลี้ยงเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นงัวอนาคตครับ งัวอนาคต เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็สิใหญ่ครับ ได้ผสมออกแม่แพร่ลูกและงัวราคา 12,000 ครับ บ่มีทางว่าขาดทุนอย่างแน่นอนครับ เอาไปเลี้ยงครับ สนใจโทรมาครับ หาบ่าวตึงได้ครับ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นตาเอาไปบองเก็บไว้อยู่เด้อพี่น้องครับ โตใหญ่ๆ ครับ 12,000 เท่านั้นครับ งัวเพศเมียอย่างดีครับ อายุปีต้นๆ แล้วครับพี่น้องครับ แข้งขาดีเบิด กีบเล็บข้อเท้าดีเบิด หนังย่านตาสะเลย พุ้นนะ โครงสร้างใหญ่ๆ ลำโตยาวๆ ครับ อันนี้น้องกระแตครับ เพิ่นนัดส่งวันที่ 2 พุ้นเด้ครับ น้องกระแตครับ อำนาจเจริญครับ โทรมาจองไว้ ก็สิเลี้ยงไว้ให้เพิ่นตั๊วครับ เพิ่นนัดวันที่ 2 ครับ <laughs> อยู่นี่ละ อีหลาอยู่นี่ละ วันที่ 2 ยังไปเฮา ยังแต่น้องกระต่ายเด้อครับ 12,000 ครับ น้องกระต่ายครับ พี่น้องสนใจครับ อยากได้งัวสดๆ สาวสดๆ ครับ คือสิบ่มีเขาดอกพี่น้องครับ ย่านเขาบ่ปงอยู่ ปีละเด้ครับ ปีต้นๆ ละ เขายังบ่ปงอยู่ เขาก็บ่ได้เฮ็ดครับ หลุนธรรมชาติครับ หลุนธรรมชาติ นี่ น้องกระต่ายเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้แล้วครับ โทรหาบ่าวตึงได้เลย 12,000 ครับ ส่งฟรี 200 โล นี่คือราคาขายครับ ส่งฟรีฮอดคอกฮอดหลัก เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับ น่าเลี้ยงครับ งัวตัวนี้น่าเลี้ยง เป็นตาเอาไปบองเก็บไว้อยู่เด้ครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาอาจสิได้ลูกได้เต้าเด้ครับนี่ครับ พุ้นนะ งัวตัวบักใหญ่หนึ่ง อันนี้จมูกเพิ่นกินห้ำนะครับ กินห้ำเป็นนะครับ กินห้ำเก่งครับ นี่ครับ จมูกกินห้ำครับ ติดห้ำ ห้ำยังติดอยู่เลยครับ จมูกครับ กระแตติดจองนะครับ ส่งอำนาจครับ วันที่ 2 ครับ เพิ่นนัดวันที่ 1 ที่ 2 นี่แหละครับ ยังแต่น้องกระต่ายครับ 12,000 ครับ น้องกระต่าย สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ พี่ป้าน้าอา ผู้แสผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้ว อยากเลี้ยงงัวก็โทรหาบ่าวตึงได้เด้อ 12,000 เท่านั้น เอาไปถิ่มไว้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอน งัวราคานี้ครับ ฟ้าวเก็บเข้าคอกเข้าหลักครับพี่น้องครับ ใส่ไปใส่มาก็สิหมดได้เงินก็ได้ <laughs> ซื้องัวเก็บไว้นี่ครับพี่น้องครับ เก็บไว้จักตัว พอได้เลี้ยงได้ลูกได้เต้าครับ พุ้นนะ หน้าขาติดโบด เล็บหนาดี หนาดี สักดี จมูกโด่งโด่ง อ้ายก็สรพงษ์ชาตรี โด่งแฮง เอาคลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชครับ ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับผม